เศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวย เอารวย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  เอาละครับกลับมาเนี่ยผมเห็นข่าวข่าวหนึ่งฮะคุณรัชนี
ค่ะ
นี่ฮะเดี๋ยวกล้องลองจับสักนิดหน่อยนะครับภาพนี้นะฮะ
เป็นภาพอาคารที่เอียงนะคะ
เปิบ ดูทีฮะ มันตั้งเอียงเอียงครับอันนี้ไม่ใช่เขาเจตนานะฮะ
ค่ะ
ระหว่างสร้างใกล้จะเสร็จแล้วฮะปรากฏว่ามันเอียงครับ
หลังนี้นะคะหลังนี้
เออแล้วคนแถวนั้นก็ตกอกตกใจคุณรัชนี
เอียงประมาณสิบองศา อืม
อยู่แถวแถวหลังห้างเซียรังสิตอ่ะ
ค่ะ
ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่โตเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ
นะฮะเอานี้เป็นแถมนิดหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิของเราสองท่านนี่เป็นคนที่มีความรู้ด้านนี้ด้วยนะ
เรื่องการสร้างบ้านเนี่ยนะ
ถูกต้องฮะ
การออกแบบด้วยเออ
ครับ อาจารย์ทรงเกียรติแล้วก็อาจารย์โอชกรนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับทั้งสอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับครับ
ท่านนะฮะ
ทั้งสองท่านจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์
ครับ นาน
นี
พอรู้แล้วว่าคณะนี้นะครับก็แน่นอนฮะเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างอาคารทั้งหลายแหล่จะเล็กจะใหญ่ใช่ไหมฮะ
่ ค่ะ
ครับ
อาจารย์
ครับผม
ครับ
แล้วดูนะคะ
นี่
ข้างในห้องส่งของเราก็จะมีแบบบ้านเป็นโมเดล
ครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์มี
โมเดล
ครับ
แบบอะไรบ้างคะดีเด่นยังไง
อาอาจารย์แนะนำก่อนฮะแบบแต่ละอย่าง
งานส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นงานของนักศึกษาที่เราสอนให้เขาทำนะครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
นะครับอย่างเช่นอันนี้จะเป็นโครงโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างเหล็กที่ทำโมดูลนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การออกแบบเพื่อ ศึกษาเรื่องชายคาว่าคุณจะยื่นยาวแค่ไหนนะครับ
อืม อันไหนฮะ
เราสามารถจะ test กับแดดได้นะครับว่าทิศเหนือเราอย่างนี้แดดมาอย่างนี้เดือนไหน
ครับ อืมอืม
อืม
เราควรจะยื่นชายคายาวเท่าไหร่เพื่อเป็นการลด
อืม
การใช้พลังงานอย่างที่
ครับคือ
ที่
อืม
หลักๆก็คือว่าที่อาจารย์จะมาแนะนำวันนี้คือแบบบ้านลดการใช้พลังงาน
พี่บอก ครับ
นะครับ
ครับผม
อ้าวอ้าวอาจารย์ยกตัวอย่างเลยทีละแบบเลยนะฮะมันลดยังไงฮะอาจารย์
หลักหลักในการลดพลังงานอันแรกคือพยายามให้แดดเนี่ยโดนผนังน้อยที่สุด
อ้าวแล้วแดดจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
เพราะเราต้อง
มันก็ต้อง
<laughs>
ทำ
โดนบ้านเราอยู่ดี
มันต้องโดนผนัง
ชายคายื่น
อ๋อเอาใจ
อ๋อเอาชายคา
ให้ยาว
ค่ะ
ไปปกป้องผนังไว้
ใช่ครับเพราะเราต้อง
อ๋อ
นะฮะ
ย้อนกลับไปถึงภูมิปัญญาของเรานะครับ
เออ
บ้านโบราณนี้เราจะยื่นชายคายาวกันน้ำกันฝน
ค่ะ
เออ
กันแดด
ครับ
นะครับพอแดดไม่โดนผนังมากแอร์ก็ไม่ต้องเปิดให้แรงมาก
อื
ไม่มีแดด
ม
เออคอนเซ
ผ่านเข้ามาข้างใน
ก็จริง
ปต์ง่ายๆเท่านี้เองใช้หลังคารับแดดเป็นหลัก
ครับอันแรก แข้งขารับแดดเป็นหลัก
ค่ะ
อ๋อ
แล้วให้เกิดการระบายอากาศ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
อืม
อย่างเช่นอันนี้ทำผนังที่เป็นผนังเบาบ้างแล้วก็ทำต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ให้เยอะใช่
ครับ เออต้นไม้ช่วยด้วย ใช่ไหมฮะ
ให้เกิดแสงเงาให้เกิดอะไรต่างๆนะครับ
เออ
ให้มีบ่อน้ำนะครับ
ครับ
แล้วก็มีเล่นสเต็ปบ้านบางส่วนเพื่อให้มันเกิด
อืม
การระบายอากาศในแนวตั้งนะครับ
อืม
ค่ะ
เขาเรียก natural ventilation
นี่ ครับอันนี้ก็คล้ายๆกันใช่ไหมฮะ
คล้ายๆกัน
อันนี้ก็ลักษณะอีกแบบหนึ่งแต่ว่าก็ใช้หลังคา
ครับ ครับผม
บังแต่ว่ามันก็ขึ้นกับขึ้นกับโซนวางด้วยอันนี้คือบ้านอยู่อาศัย
ถูกครับ บ้านอยู่อาศัย
ครับ
แล้วก็จะมีคอนโดที่ให้นักศึกษา ศึกษาเหมือนกันว่าเราถ้าทำแนวตั้งเนี่ยเราควรจะทำอะไรบ้างนะครับ
ครับ
อย่างเช่นผนังในการที่จะลดการรับพลังงานเอาต้นไม้ขึ้นไปใช้
อืม ครับ อืม
นะครับ
อืม
ครับนี่นะฮะ
ค่ะ อันนี้คือการวางผังของบ้านนะคะ
วางผังบ้าน
ครับผม
ในแง่ของการเลือกใช้วัสดุล่ะคะอาจารย์ทรงเกียรติคะ
ครับ อาเชิญฮะอาจารย์ครับ
วัสดุที่จะทำให้ลดพลังงานคลายร้อนได้อย่างเงี้ย
คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วการลดพลังงานเนี่ยครับเราส่วนใหญ่เราจะเข้าใจว่ามันลดที่ค่าไฟอย่างเดียวนะครับ
อืม
เออ
แต่จริงๆเนี่ยมันมีพลังงานที่การที่จะสร้างอาคารเนี่ยเกิดขึ้นด้วยนะครับการเอาวัตถุดิบนะครับการเอาทรัพยากรธรรมชาติมาใช้นะครับก็จริงๆแล้วก็มีกระแสความคิดว่าถ้าเราเอาวัสดุนะครับที่เกิดอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยนะครับผลิต
ค่ะ ค่ะ
อืม
ได้เอง
อืม
ครับ
นะครับไม่ต้องไปพึ่งโรงงานขนาดใหญ่เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้กระบวนการผลิตเนี่ยลดลง
อืม อืม
ราคาค่าก่อสร้างก็ลดลงด้วย
เหรอฮะ
อืม
รวมทั้งค่าขนส่งด้วย
เหรอครับอาจารย์
นะครับ อย่างในท้องถิ่นที่อยู่ตามภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยนะครับถ้ามีการฟื้นฟูวัสดุท้องถิ่นอย่างพวกไม้ไผ่นะครับ
อ่า อืม
เออ
วัสดุ มุงจากหญ้าคาเนี่ยนะครับเรามาถนอมวิธีการรักษาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็ทำให้ทรัพยากรแล้วก็พลังงานในการสร้างเนี่ยลดลง
อาจารย์มองว่าพวกไม้ไผ่อะไรพวกนี้เอามาสร้างเป็นบ้านอยู่อาศัยได้
ได้ครับจริงๆจริงๆนะครับคือในการวิจัยในสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเนี่ยก็มีการศึกษาอยู่ว่าเราจะทำยังไงให้ไม้ไผ่แข็งแรง
อ่ะจริง เออ ครับ
นะครับคือไม้ไผ่เนี่ยที่มันที่ทุกคนบอกว่ามันไม่แข็งแรงเนี่ยเพราะว่ามันผ่านการถนอมรักษา
เออ อ๋อเหรอครับ
นะครับถ้าเราลงทุนนิดหน่อยนะครับก็เอาไปเอาไปถนอมนะครับเอาไปอบแห้ง
อืม
อืม
นะครับมอดปลวกเนี่ยก็จะไม่มากิน
อันนั้นดูตามภาพนะฮะจะเห็นความคลาสสิกแต่ว่าสมัยก่อนคุณรัชนีเชื่อไหม
ค่ะ
ผมอะสมัยเป็นเด็กอะ
ใครใคร
พูดไปแล้วฮะ
ใคร
ผม
ใครถาม
มาเล่าให้ฟังนะพูดไปแล้ว
<laughs> ชอบเล่าความหลัง
ผมอยู่บ้านไม้ไผ่นะสมัยก่อนอาจารย์
ครับ
เย็นสบายเออ
บ้านไม้ไผ่
เย็นสบายออกเนาะอาจารย์
แต่พวกเราไม่มีความรู้สึกเย็นสบายหรอก
คือคือตอนนี้เราต้องย้อนกลับไปที่อดีตนะครับมีคำถามว่าบ้านในอนาคตคืออะไรผมเสนอว่า
เออ เออ
บ้านในอนาคตคือบ้านที่มองย้อนอดีตว่าประสบความสำเร็จยังไง
อ๋
เหรอ
นะครับอย่างรูปเมื่อ
โอ้ย
อ
กี้ที่ทำให้ดูเนี่ยนะครับเราจะ
ครับ
ค่ะ
เห็นว่าเขื่อนนะครับสร้างแบบแข็งแบบแข็งเนี่ยเป็นคอนกรีต
อืม
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเสียเงินเสียทองเยอะนะครับต้องไประเบิดภูเขามาแต่
ครับ อืม
อืม
ถ้ามีอีกรูปหนึ่งเนี่ยเราเห็นว่าเขาใช้ไม้ไผ่นะครับใช้
อืมอืม
ฮะ
มะพร้าวใช้อะไรพวกนี้ซึ่ง
ทำเขื่อน
ทำเขื่อนแล้วเป็นเขื่อนเบาเขื่อน
เออ อ๋
เหรอ
อ่อนนะครับน้ำมันก็จะไม่ไม่กระทบไปฝั่งตรงข้ามให้ให้
อ
อ๋อ
อีก ตลิ่งอีกอันนึงมันพัง
นี่นี่นี่อย่าง
อ๋อ
นะครับ
ภาพนี้ใช้ไม้ไผ่เป็นเขื่อน
เออ
ใช่ครับ
นะคะเออ
ใช่ไหมฮะเออมันมันใช้ได้ของ
ก็ก็
ค่ะ
พวกนี้
จะเป็นการผสมผสานเมื่อกี้ท่านอาจารย์โอจกรพูดถึงวิธีการออกแบบผมก็จะพูดถึงวิธีการได้มาซึ่งอาคารที่เราจะประหยัดได้
ครับ อืม เอ
ค่
นะครับ
อครับอาจารย์ยกตัวอย่างหน่อยฮะของพวกนี้เอาอาคารใหญ่ๆอย่างนี้มันจะทำได้เหรอฮะอาจารย์
ะ
อาคารใหญ่ๆเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยนะครับถ้าเอาวัสดุท้องถิ่นมาใช้เนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะนะครับ
ไม่เหมาะ
มันก็ต้องใช้วัสดุอุตสาหกรรมนะครับแต่ถ้าเราคำนึงถึงการออกแบบเนี่ยที่ใช้การที่
อืม
ลดเศษวัสดุนะครับทางภาษาเขาเรียกว่าระบบ
อืม
modular system ประสานทางพิกัดนะถ้า
ครับ
อืม
จะออกแบบบ้านออกแบบอาคารเนี่ยนะครับเรารู้ว่าหกเมตรแปดเมตรเนี่ยนะครับจะต้องวางกระเบื้องเท่าไหร่
อืม
อืม
ปูกระเบื้องโดยไม่ต้องตัดเนี่ยนะครับคุณก็ไม่จำเป็นต้องมีขยะนะครับแรงงานก็ลด
เออ
อ
ลงค่าขนื
ครับ
ม
ส่งก็ลดลง
อ
ก็จริงนะคะ
นะครับ
ืม
เออ แล้วมีแบบบ้านที่ยุคหนึ่งเนี่ยสักประมาณต้นปีนี้นิยมกันมากก็คือบ้านหนีน้ำ
ครับ
ครับ
เออไม่ให้น้ำท่วม
เออเออ
มีแนะนำไหมคะอาจารย์คะ
ทางสถาบันนี้ก็ได้ส่งนักศึกษาเข้าประกวดแบบในหลายโครงการเหมือนกัน อย่างเช่นข้างหลังนี้ก็มีของ
ค่ะ
เอส ซี จี บ้านอยู่กับน้ำอะไรต่างๆ
บ้านอยู่
อืม
หรือแม้กระทั่งของมูลนิธิชัยพัฒนาของสวน
กับน้ำ
ครับ
อ๋อ
พระเทพนะครับ นักศึกษาก็ทำโมเดลบ้านแล้วก็วิธีการที่จะอยู่ยังไงให้อยู่กับน้ำได้
ต้องต้องลอยน้ำ
อืม
อาจจะลอยได้บางส่วน
ได้หรือเปล่าคะอาจารย์ จริงเหรอคะ
บางส่วนลอยได้บางส่วนที่จะทำยกใต้ถุนสูง
ครับ อืม
นะครับ
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญคือเรื่องของระบบที่ห้องน้ำเนี่ยที่จะต้องไปด้วยกัน
อืม
นะครับให้มัน
คือมีว่าอย่าง
อืม
ปลอดภัย
นั้นเถอะ
ถูก
ความจริงก็คือว่าท่านผู้ชมฮะ แบบบ้านตามแนวคิดของอาจารย์ทั้งสองท่านที่มีการศึกษาในสถาบันเลยเนี่ย
ค่ะ
เป็นเป็นการลดการใช้พลังงานอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นประชาชนนะครับ
ถูก
ใครอยากจะทำบ้าน สมมติว่าอยากจะสร้างบ้าน อยากจะมีบ้านจะขอข้อมูลจากสถาบัน
แวะไปที่คณะได้ครับ
แวะไปก็ได้โทรศัพท์
อืม
ได้ครับโทรศัพท์ไปก็ได้ครับนะครับ
ไปก็ได้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
เว็บไซต์
ฮะ
แบบนี้ให้ฟรีไหมคะหรือว่าต้องมีซื้อ
ครับ
เอ่อจริงๆแบบเนี้ยมันต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่
มี ค่ะ
อืม
นะครับ เรามีนักศึกษาเนี่ยเยอะมาก นะครับ ปีหนึ่งเนี่ยชั้นปีหนึ่งแปดสิบกว่าท่านเนี่ยแล้วเราห้าชั้นปีเนี่ยก็เยอะ
อืม
ทีนี้เราสามารถที่จะให้นักศึกษาช่วยในการคิด เพราะว่า เราไม่ควรจะมีแบบบ้านแบบเดียวในการที่จะสร้าง
อืม
ครับ
ในทุกๆที่
อื
ค่ะ
นะครับ ต้องไปดูทิศทางแดดลมฝนเป็นยังไงทางเข้าทางออกเขาเป็นยังไง
ม ครับ อืม
แล้วแต่ละท่านเนี่ยอยู่ยังไง
ครับ
นะครับ อันนี้
อืม
อืม
ทางสถาบันทางคณะนี่ช่วยได้
ผมสนใจเรื่องบ้านไม้ไผ่ที่อาจารย์ทรงเกียรติท่านพูดเมื่อสัก
นะครับ
ครับ
ครู่นี้นะฮะอาจารย์ จริง ๆ แล้วถ้าสมมติว่ามันมีการแบบว่าเอามาใช้งานจริง ๆ เอาในกรุงเทพมหานครปริมณฑลนี่เลยสมมตินะฮะ
ครับ
บ้านมันจะอยู่คือไม้ไผ่มอดกินมอดกินอย่างเดียวเลยอ่ะ
ครับ
มันจะอยู่ได้เป็นสิบปียี่สิบปีสามสิบปีไหม
ก็เท่าที่ทดลองดูแล้วครับแล้วก็มีข้อมูลเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ สิบห้า ปี
สิบห้า
นะครับ
อืม
ปี
มีบ้านหลังหนึ่งที่เคยทำตอนปริญญาโทที่โครงการพัฒนาดอยตุงนะครับก็สร้างอยู่เนี่ยนะครับก็มีการถนอมรักษาก็ยังอยู่ถึงปัจจุบัน
อืม ครับ เหรอฮะแล้วอยู่อาศัยได้สบายๆไม่เดินเดินไปตกเอา
นะครับ ก็จริงจริงๆเนี่ยอย่างอย่างที่คุณวิทยกรบอกนะครับคือคือก่อนหน้านี้เราเคยอยู่
ลูกหายไปไหนโอ้อยู่ใต้ถุนบ้าน ครับ อืม
แบบที่ที่อยู่กันแบบชนบทอยู่แบบนี้ครับแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนวิถีดูตามกระแสของฝรั่งเนี่ยเราก็เลยคิดว่าแบบเก่าเนี่ยอยู่ไม่ได้
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปบ้านหนีน้ำเนี่ยจริงๆมัน
อืม
คือบ้านโบราณของเราดีๆนี่เอง
ที่จะถุนสูงอะนะคะ
ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
บ้านหนีน้ำ
เดี๋ยวนี้บ้านปูนร้อนด้วยนะช่วงเย็นๆแล้วร้อนประมาณสี่ห้าโมงเย็น
ร้อนครับ
อืม
เหมือนมันคลายความร้อนออกมา
มันอมแดดใช่ครับ
ครับ
อืม
แอร์ก็สู้ไม่ไหวนะคะ
ครับ
อ่าถ้าเกิดว่าใครสนใจก็แวะไปที่คณะได้แต่อาชีพหนึ่งที่เห็นแล้วชัดเจนมากนะคะก็คืออาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ใช่ ครับ ช่าง
หาช่างยากมากค่ะอาจารย์เกิดอะไรขึ้นคะตอนนี้
ครับ
ผมว่าแรงงานไทยนี่เป็นแรงงานที่เก่ง
อืม
เพราะฉะนั้นเข้าไปต่างประเทศหมด
ไป
เหรอฮะ
ฝีมือดีๆครับ
ต่างประเทศเลยเหรอคะ
เขาก็ก็ช่างฝีมือนี้หายากครับ
ช่างฝีมือดีของไทยไปต่างประเทศกันเยอะเลยฮะอาจารย์ตอนนี้
ครับ แล้วตอนนี้ก็คือพอมีธุรกิจในการก่อสร้างเยอะเนี่ย แรงงานนี่หายากนะครับ ก็จะ
อืม
อืม
แย่งกันในระหว่างแต่ละไซต์งานแต่ละโครงการที่จะขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เออ
ตกลงมาเหลือที่จะทำบ้านเล็กๆเนี่ยจะหาช่างยากมากจะต่อเติมอะไรนิดนึงเนี่ย
ครับ ครับ
อืม
จะต้อง
เออแล้วพวกนักออกแบบโครงสร้างสถาปนิกอะไรทั้งหลายนี่ขาดตลาดไหมฮะตอนนี้อาจารย์
ครับ ก็พอเราก็ผลิตอยู่นะครับ แต่ตอนนี้มันจะเปิด เอ อี ซี ด้วย
ค่ะ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีประเด็นในเรื่องของสถาปนิกข้ามชาติต่างๆเนี่ยเข้ามาเป็น issue เหมือนกัน
อืมดังนั้น
ครับ
นี่นักศึกษาผมเนี่ย
ไปไปเรียน
เดี๋ยวนี้ไปสิงคโปร์ก็เยอะ
อ่
เหรอ
นะครับจบแล้วก็ไปทำงาน
า
โอ้นี่นี่นี่
สิงคโปร์ ฝึกงานสิงคโปร์ก็หลายคน
บอกน้องๆนะครับใครกำลัง
ค่ะ
นะครับ
ตัดสินใจขึ้นปริญญาตรีนะครับ
ค่ะ
คณะที่ไม่ควรจะไปเรียนนะฮะ
คือ
พิธีกร
สื่อสารมวลชนเหรอเอ้าเดี๋ยวกลัวมาแย่งงานละสิ <laughs> แต่ที่
นะครับ ฮะ เยอะเยอะมันเยอะเห็นเตะฝุ่นกันเป็นแถวอะนะครับ
<laughs> แต่ที่ควรจะเรียนก็คือคณะของอาจารย์ใช่ไหมคะต้องการอีกเยอะเลยใช่ไหมคะ
อืม ครับ ใช่สถาปนิกนี่ปีหนึ่งหนึ่งมีคนเรียนเยอะไหมฮะที่
เอ่อเดี๋ยวนี้นี่สถาบันในประเทศไทยเนี่ยเปิดประมาณ สามสิบ แห่ง
ครับ
นะครับซึ่งเยอะมากสมัยก่อนเลยเนี่ยจะมีจุฬาศิลปากรลาดกระบังสาม
อืม
อืมหลักๆใช่ไหมคะ
ที่ นะครับ
เรียกว่าตลาดยังไม่เต็มยังยังไม่อิ่มตัว
เดี๋ยวนี้ถามว่ามี มีมีแต่ว่าจบไปเนี่ยเป็นทำงานอาชีพอื่นก็มี
ครับ
นะเพราะฉะนั้นสถาปัตยกรรมเนี่ยเราไม่ได้สอนให้คนจบเป็นสถาปนิกเฉยๆ
อืม
อืม
เหรอคะ
จะสอนกระบวนการคิด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคิดเป็นเนี่ยสามารถไป
อ๋อ
apply ใช้อย่างอื่นได้
โอ
นะครับ
้ไปทำงานอย่างอื่นได้อีกอย่างนี้ไงเห็นไหม
ครับผม
ค่ะ
สถาปนิกบางทีถึงได้ขาดเพราะว่าอ้าจบสถาปนิกมาก็ไม่ทำอาชีพนี้
ไปทำอย่างอื่น
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นน้องๆนักศึกษาที่อยากจะเรียนเนี่ยบางทีต้องดูคณะด้วยนะเมื่อสักครู่มีข้อมูลข่าวที่ผมเล่าไปใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ปริญญาตรีตกงานมากที่สุดเออมันเพราะอะไรอ่ะ
เออ
อาจารย์
ผมถามว่าน่าจะเรื่องของการเอ่อเลือกงานด้วยเด็กรุ่นใหม่จะเลือก
เออ เด็กรุ่นใหม่จะเลือกงาน
แล้วก็อยู่แป๊บๆไปละอยู่แป๊บๆไปละ
ครับเลือกงานแล้วก็เปลี่ยน ครับ
ครับ
นะคะไม่ค่อยอยู่นานนะคะ
ครับเอาละครับแม่เวลาหมดซะแล้วนะฮะเอายังไงก็ตามท่านผู้ชมสนใจเรื่องของบ้านลดพลังงานนะครับก็โทรศัพท์ไปที่
ค่ะ
ครับ
สถาบัน
ค่ะ
แวะไปที่สถาบัน
นะฮะ
เออถามแทนคุณผู้ชมนิดนึงแพงไหมคะอาจารย์
ได้ แพงไหมหมายความว่า
แบบแบบอะไรพวกนี้ค่ะแบบบ้านเนี่ยค่ะ
แบบแต่ละแบบบ้าน
ไม่น่าจะแพงครับเดี๋ยวให้นักศึกษาช่วยทำแล้วก็อาจ
ครับ
ถ้า
จะเป็นค่าขนมเด็กๆอะไร
เป็นราคา
อ่า
อย่างเงี้ย
นักศึกษา
ครับ
ค่าขนมห้าบาทสิบบาทประมาณนี้แหละขนมไม่แพงหรอกเออ
อ่ะ มันน้อยไปหรือเปล่า ขนมเด็กนะ
เอาไปคุยกันวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดี
ครับอาจารย์โอชกรอาจารย์ทรงเกียรตินะครับ
ครับผม
พักแป๊บเดียวฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ
อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวยเอารวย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 